สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชม
กลางๆยิ่งสวยนะนะวิทย์ยิ่งสูงนะตรงกลางๆนะ
ครับ แปลงผลิตเมล็ดพันธุ์หญ้าพริแคทูลัมนะครับ ตัวนี้เป็นหญ้าพริแคทูลัมนะครับ ออกรวงแล้วครับผมเริ่มช่อเริ่มออกแล้วครับ ก็พริแคทูลัมนี้ก็เป็นหญ้าอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ ลำต้นไม่ได้สูงมากกอแต่กอดีแต่ความสูงไม่ได้สูงมาก สูงประมาณสัก 80 เซนถึง 1 เมตรได้ครับ ก็เป็นหญ้าที่ค่อนข้างได้รับความนิยม ในพื้นที่ภาคใต้นะครับ คือข้อดีของเขาก็คือ เขาทนน้ำท่วมขังได้ค่อนข้างดีมากเลย ครับ ได้มากกว่า 2 เดือนนะครับผม คือเขาอยู่ในที่น้ำท่วมขัง ไม่ตายแน่นอนครับ เป็นหญ้าที่มีโปรตีนอยู่ประมาณสัก 8% ได้ครับผม ก็ แปลงนี้เป็นแปลงผลิตเมล็ดนะครับของทาง Raiwittaya เรานะครับ ก็สวยงามครับสวยงาม กำลังจะอยู่ในช่วงของ อีกสักพักก็รวบช่อแล้วครับ รวบช่อเพื่อจะ ทำการเก็บเมล็ด ต่อไปครับผม ก็ เดี๋ยวยังไงก็ฝากด้วยนะครับพริแคทูลัมเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ผมว่าตอบโจทย์กับเกษตรกร ได้ โดยเฉพาะพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังครับผมหญ้าตัวอื่นปลูกไม่ได้ก็แนะนำตัวพริแคทูลัมครับผม ก็เดี๋ยวยังไง เราไปดูแปลงถัดไปกันต่อเลยครับผม ครับสวัสดีครับ